สวัสดีครับ เรื่องที่เราจะมาคุยกันวันนี้นะครับ ไม่ใช่แค่นิทานผีพื้นบ้านทั่วๆไป แต่มันเป็นเรื่องเล่าที่หยิบเอาความน่ากลัวเนี่ยมากลั่นเป็นบทเรียนที่ลึกซึ้งมากๆ เกี่ยวกับอารมณ์ความรู้สึกที่เอ่อเป็นสากลของมนุษย์เรานี่แหละครับ เอาล่ะครับ เรามาลองเดินทางเข้าไปในป่าลึกที่อยู่ใจกลางเรื่องเล่านี้ไปพร้อม ๆ กันเลย อยู่ใสไหคำอยู่ใส อ่า เสียงกระซิบที่มันเต็มไปด้วยความสิ้นหวังนี่แหละครับ คือจุดเริ่มต้นเลยที่จะดึงเราให้หลงเข้าไปในป่าลึกใต้เงาจันทร์ พร้อมกับหญิงสาวนักล่าสมบัติคนหนึ่งที่ชื่อว่าพลอย ครับ เรื่องทั้งหมดเนี่ยมันเริ่มต้นขึ้นจากความปรารถนาที่มันรุนแรงมากๆ ความปรารถนาที่ผลักให้ผู้หญิงคนหนึ่งเนี่ยก้าวเข้าไปในที่ที่เขาห้ามกัน ลองนึกภาพตามกันนะครับ กลางป่าดอยสวรรค์ในคืนที่พระจันทร์เต็มดวง มีเด็กสาวคนหนึ่งกำลังขุด ขุดดินอยู่ใต้โคนต้นตะเคียนยักษ์แบบไม่คิดชีวิตเลย ความอยากรวยนี้มันบดบังทุกอย่างจริงๆนะครับ ทั้งความเหนื่อย ทั้งความน่ากลัวที่อยู่รอบตัวเธอตอนนั้นน่ะหายไปหมดเลย แล้วทันใดนั้นเองจอบของเธอก็กระทบกับอะไรบางอย่างที่มันแข็งแข็งๆเสียงดัง กึก หัวใจของพลอยนี่เต้นรัวเลยครับ สมบัติที่เธอกำลังตามหา ตอนนี้มันอยู่ตรงหน้าแล้ว วินาทีนั้นนี่แทบจะลืมหายใจไปเลย แต่ว่าสมบัติที่เธอเพิ่งค้นพบเนี่ย มันกำลังจะกลายเป็นฝันร้ายที่เลวร้ายที่สุด เพราะว่าผลของความโลภมันกำลังจะปรากฏตัวออกมาแล้วครับ ในที่สุด ฝาไหโบราณก็ถูกแง้มออก มือของเธอนี่สั่นไปหมดด้วยความตื่นเต้นและความคาดหวังนะครับ แล้วในวินาทีนั้นเอง ทุกอย่างก็เปลี่ยนไป ตลอดกาล แต่ว่าสิ่งที่อยู่ข้างในมันกลับไม่ใช่สมบัติอย่างที่เธอวาดฝันเอาไว้เลยแม้แต่น้อย มันคือจุดหักเหที่สวนทางกับความคาดหวังของเราอย่างสิ้นเชิงเลยครับ ทันใดนั้นก็มีเสียงหัวเราะแหลมๆดังขึ้นมาเลยครับ มันเสียดแทงความเงียบของป่า พร้อมกับงูเห่านับสิบสิบตัวที่พากันเลื้อยพรวดพราดออกมาจากไหอะกลิ่นดินอับๆกับไอพิษเนี่ยฟุ้งไปทั่วเลยครับ นี่ไงสมบัติมึง ความโลภมันก็คืออสรพิษที่กัดกินใจมึงนั่นแหละ เสียงของนางตะเคียนที่เต็มไปด้วยความโกรธเกรี้ยวดังก้องไปทั้งป่าเลย ร่างของนางตะเคียนปรากฏขึ้นตรงหน้าครับ สภาพนี่คือเน่าเฟะจนน่ากลัวเลย แล้วจู่ๆรากไม้ก็พุ่งขึ้นมาจากพื้นดิน รัดข้อเท้าของพลอยเอาไว้แน่นเลย คือผีตัวนี้ไม่ได้จะทำร้ายเฉยๆนะครับ แต่ตั้งใจจะให้พลอยมาเป็นทาสเฝ้าสมบัติแทนตัวเองไปชั่วนิรันดร์เลย แต่แล้วท่ามกลางความโกลาหลทั้งหมดเนี่ยแหละครับ จู่ๆก็มีพลังอีกรูปแบบหนึ่งปรากฏขึ้นมา พลังที่ว่านี่ไม่ใช่เวทมนต์คาถาอะไรเลย แต่เป็นพลังของความสงบ และปัญญาที่ลึกซึ้งมาก หยุดเดี๋ยวนี้ เสียงที่ทรงอำนาจแต่กลับเยือกเย็นมากๆ ดังขึ้นมาครับทำเอาทุกอย่างหยุดนิ่งไปเลย แม้แต่รากไม้ที่กำลังรัดพลอยอยู่ก็ยังหยุดชะงัก การมาถึงของคุณยายคูณ ยายของพลอยนี่เองครับที่เหมือนกับเอาแสงสว่างเข้ามาขับไล่ความมืดมิดออกไป สิ่งที่เกิดขึ้นตรงหน้าเนี่ยมันไม่ใช่การสู้กันด้วยคาถาอาคมแล้วนะครับ แต่มันคือการเผชิญหน้ากันของพลังสองขั้วอย่างแท้จริงเลย ฝั่งหนึ่งคือธรรมะของคุณยายที่สงบนิ่ง กับอีกฝั่งหนึ่งคือความคลุ้มคลั่งที่น่ากลัวของนางตะเคียน และตรงจุดนี้เองครับที่เรื่องราวสยองขวัญเรื่องนี้ได้เผยแก่นแท้ของมันออกมา แล้วก็กลายมาเป็นบทเรียนเชิงปรัชญาที่ อืม ลึกซึ้งมากๆครับ อโกเทนะชิเนโกทัง คุณยายเอ่ยพุทธสุภาษิตบทนี้ขึ้นมาครับ ซึ่งแปลว่า พึงชนะความโกรธด้วยความไม่โกรธ สิ่งที่น่าสนใจคือ ท่านไม่ได้พูดกับปีศาจร้ายนะครับ แต่กำลังพูดกับดวงวิญญาณที่กำลังทุกข์ทรมาน ที่สิงอยู่ในร่างนั้นต่างหาก สิ่งที่คุณยายมองเห็นก็คือ ทั้งพลอยและนางตะเคียนเนี่ยต่างก็เป็นเหมือนนักโทษของสิ่งเดียวกัน นั่นก็คือความยึดติดครับพลอยเนี่ยถูกขังไว้ด้วยความโลภ ส่วนนางตะเคียนก็ถูกจองจำอยู่กับความพยาบาท คุณยายชี้ให้เห็นต้นตอของปัญหาทั้งหมดเลยครับ นั่นก็คือ ตัณหาหรือความอยากที่มันไม่มีวันสิ้นสุดนะครับ มันเหมือนกับการดื่มน้ำทะเลเลย คือยิ่งดื่มก็ยิ่งกระหาย และนี่แหละครับคือรากของความทุกข์ทั้งหมดในทางพุทธศาสนา ตัณหานี้เองที่สร้างภาพงูพิษขึ้นมาจากใจที่ขุ่นมัวของพลอย แล้วก็เป็นตัณหานี่แหละครับ ที่จองจำนางตะเคียนไว้กับไหสมบัตินี้มันเนิ่นนาน แล้วคุณยายก็ชี้ทางออกให้ทีละขั้นเลยนะครับหนึ่งคือต้องรู้ให้ทันว่าสิ่งที่เห็นเนี่ยมันเป็นแค่มายา เป็นภาพลวงตาที่เกิดจากใจของเราเอง สอง. พอรู้ทันแล้วก็ต้องยอมรับผิด ซึ่งพลอยก็สำนึกได้แล้วก็ขอขมา และ สาม. พอพลอยปล่อยวางความอยากได้อยากมีในใจลงได้ งูทั้งหมดก็สลายกลายเป็นเถ้าถ่านไปเลยครับ แล้วรากไม้ก็คลายออกเอง คือมันโชว์ให้เราเห็นแบบจะๆเลยว่า สภาวะจิตใจของเราเนี่ยมันเชื่อมกับความเป็นจริงภายนอกได้ขนาดไหน และแล้วก็มาถึงบทสรุปของเรื่องราวทั้งหมดครับ ที่ซึ่งทั้งคนและผีจะได้พบกับการปลดปล่อย แล้วเราก็จะได้ค้นพบความหมายที่แท้จริงของคำว่า ขุมทรัพย์ พอนางตะเคียนได้ฟังธรรมะจากคุณยายนะครับ จิตใจที่เคยผูกมัดอยู่กับความโกรธแค้นมานานก็ค่อยๆ ถูกปลดปล่อยออกมา ดวงวิญญาณของเธอก็กลับสู่ความสงบ แล้วก็ขอบคุณคุณยายที่มาชี้ทางสว่างให้ ให้หลุดพ้นจากบ่วงกรรมนี้เสียทีณตอนที่เดินออกจากป่ามาด้วยกันนี่เองครับ คุณยายก็ได้มอบบทเรียนสุดท้ายที่สำคัญที่สุดให้กับหลานสาว ท่านบอกว่าจำไว้เด้อล่ะความพอเพียงคือทรัพย์อันประเสริฐ นี่แหละครับ คือสมบัติที่แท้จริงของเรื่องนี้ พอเราลองเอามาเทียบกันดูอะจะเห็นภาพชัดเลยครับ ระหว่างทรัพย์ทางโลกที่พลอยตามหา ซึ่งมันตั้งอยู่บนความคิดที่ว่าต้องมีให้มากขึ้น กับทรัพย์ทางใจที่เธอได้ค้นพบในที่สุด ซึ่งมันตั้งอยู่บนการต้องการให้น้อยลง ทรัพย์แบบแรกเนี่ยมันนำไปสู่ตัณหาไม่สิ้นสุด แต่ทรัพย์แบบหลังมันนำไปสู่ความสุขสุขที่แท้จริงครับ เรื่องราวทั้งหมดนี้ก็เลยทิ้งคำถามที่น่าสนใจเอาไว้ให้เราได้คิดตามกันนะครับว่า เอ๊ะ แล้วมีสมบัติอะไรบ้างที่คนเราอาจจะกำลังเฝ้าหวงแหนมันอยู่ แต่แท้จริงแล้ว สิ่งนั้นอาจจะเป็นคุกที่กักขังตัวเองเอาไว้ก็ได้